สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นพิธีกรจำเป็นชั่วคราวนะครับเพราะว่าวันนี้ออกมาภาคสนามก็จะขอแนะนำให้รู้จักกับพี่น้อยนะครับเป็นภรรยาของคุณเอ็ดวินนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Wildlife Friend นะครับหรือว่ามูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าครับผมอันนี้พี่น้อยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับครับผม
ค่ะ
ก็ให้พี่น้อยแนะนำคร่าวๆของที่ Wildlife Friend นิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าของเราอะนะคะ ก็เอ่อเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่หนึ่ง นะคะ
อือฮึสิบกว่าปี
ซึ่งเกิดจากเอ่อเหตุผลที่ว่าเอ่อสัตว์ป่าของไทยเนี่ยมันถูกเอ่อคุกคามแล้วก็มีคนเนี่ยเอาไปเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงไว้เยอะที่บ้าน
อืม
แล้วก็พอมันโตตอนเด็กๆมันก็น่ารัก พอมันโตเสร็จมันดุมันไม่มีที่ไปแล้วคนเจ้าของก็ไม่อยากจะเก็บเขาไว้แล้ว ซึ่งเราก็เลยมองปัญหาตรงนี้ว่า
อือฮึ
เรามีเราน่าจะมีการช่วยเหลือตรงนี้อย่างไร ก็เลยเกิดมูลนิธิเพื่อสัตว์ป่าแห่งนี้ขึ้นมา
ตรงนี้ขึ้นมา อืม
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ช้างที่นี่เห็นต้องปอกเปลือกให้กินด้วยใช่ไหมครับ
แต่ว่า อ๋อ ตัวนี้เขาพิเศษหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีฟันก็เลยต้องปอก
<laughs>
ผลไม้ให้เขากิน แต่ตัวอื่นเขาก็กินปกติค่ะ เขาก็มีตัวเดียวนี่แหละค่ะ ที่ที่พิเศษหน่อย
ดูช้างที่นี่เห็นว่าไม่เห็นมีใครใช้ขอเกี่ยวช้างให้ช้างเจ็บปวดเลย
ค่ะ ก็จะพยายามไม่ใช้อะค่ะ เพราะว่า ที่จริงแล้วมันมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปไปใช้เขา เพราะว่าเราไม่ได้ไปบังคับให้เขาทำงานหรืออะไรยังไง
ครับ
เพราะว่าช้างที่นี่เราจะเลี้ยงแบบว่าเหมือนช้างที่ปลดเกษียณแล้วไม่ต้องทำงานก็ฟรีดอมก็คือเหมือนช้างป่าไปเลยใช่ค่ะ
อือฮึ อิสระไป แล้วธรรมดาที่นี่มีใช้ยังมีใช้อยู่ไหมครับถ้าตัวดื้อๆอย่างเงี้ยครับ
ก็ใช้บ้างเวลาที่เราต้องทำแผลต้องบังคับให้
อ่าฮะ
control ให้เขาแบบว่าอยู่นิ่งๆหน่อยต้อง
อือฮึแต่เรียกว่าแทบไม่ค่อยได้ใช้เลย
ได้ตาม ก็ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้
ครับผมและส่วนใหญ่
จะเลือกไม่ใช้ซะมากกว่า
ดื้อไหมครับแต่ละตัวที่นี่
อ่ามีตัวดื้อบ้างแล้วก็ไม่ดื้อก็มีแล้วก็ก็โอเคค่ะก็ประมาณแค่ศูนย์ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราใช้อะ
อือฮึ เปอร์เซ็นต์ที่เราใช้โอเคดีมากเลยครับผม
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาให้พี่เขาพาไปดูข้างในว่าเขาเลี้ยงกันยังไงนะครับผม
ค่ะ ไปเลยค่ะ แต่นี่ดูดูอ้วนขึ้นแล้วนะมานี่เป็น
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เมจินะคะ ก็ตามหมอทูค่ะมาทำภารกิจแรกนะคะ นั่นก็คือการรักษาแผลในช่องปากของเจ้าเสือตัวนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหมอทูเนี่ยจะมีวิธีการรักษาเจ้าเสือตัวนี้ยังไงกันบ้างค่ะ
พี่น้อยต้องไปซื้อนี่ให้เรา electronic set มันจะได้ แต่หินปูนน้อยจริงๆนะ อืม ถ้าพวกนี้จริงๆคือสามารถที่จะ
ใกล้ๆเลย ไม่เห็นเนาะ แผลนะ เอายาชา
ขอพ่นยาชานิดนึงก็ดีครับ
โอ้ย เอามือถือได้ไหม
ไอ้แผลไหม้พวกนี้มันจะหลุดภายในสองสามวันอะแล้วมันจะเนียนเลยอะ
อืม
แต่ปัญหาคือพี่ว่ามีสต็อกอยู่ข้างใต้อะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ antibiotic บวกเลเซอร์แล้วก็เลเซอร์อย่างเดียวสองอันหลังอะได้ผลดีกว่า
เลเซอร์อย่างเดียว
เลเซอร์บวก antibiotic กับไอ้นั่นเท่ากัน
อืม
กับเลเซอร์อย่างเดียวเท่ากัน แต่ antibiotic เดี่ยวๆสู้ไม่ได้
ให้อะม็อกซี่มา ก็ประมาณสองอาทิตย์ ยังไม่ดีขึ้น
ที่มันเป็นเนื้องอกอะ
อ๋อมีแผลก็
ใช่ ประมาณนั้น
ค่ะคุณหมอคะเจ้าเสือตัวเนี้ยค่ะมันมีอาการเป็นไงอะคะ
คือตัวนี้จริงๆเขามีปัญหาว่าเขาโดนคนทำร้ายตรงคอแล้วทำให้เขาเป็นอัมพาตเดินไม่ได้อะครับทางที่นี่เขาก็ช่วยมาส่วนวันนี้ที่เรามาคือเขามีเหมือนก้อนเนื้องอกอยู่ในอ่าเพดานปากคราวนี้คือเราก็ใช้เลเซอร์ที่ยิงทำลายก้อนเนื้องอกตรงนี้พร้อมกับใช้เลเซอร์ตัดเนื้องอกตรงนี้เอาไปตรวจว่าชิ้นเนื้องอกตรงนี้มันเป็นเนื้องอกชนิดไหนแล้วก็อันตรายยังไงจะได้วางแผนการรักษาในอนาคตได้ถูกครับผม
อืม อืมแล้วอย่างงี้แผลที่อยู่ในปากมันยังมีอะไรหลงเหลืออยู่อีกเปล่าอะคะ
อ่าหลงเหลืออีกไหมก็ยังมีก้อนเนื้องอกหลงเหลืออยู่ครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าที่เราใช้เลเซอร์ตัดไปเนี่ยมันสามารถตัดได้หมดแค่ไหน
อืม
เรารู้แต่ว่าคือตรงก้อนเนื้องอกนี่ถูกได้ถูกทำลายลงไปคราวนี้คือเราก็ต้อง observe ดูว่าในอนาคตเนี่ยพอที่ไอ้ก้อนสีดำที่เป็นรอยไหม้เนี่ยมันออกไปแล้วเนี่ยเนื้องอกตรงนี้ยังเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วก็สามารถโตขึ้นมาเร็วไหมหรือว่าโตขึ้นมาช้ากว่าเดิมครับ
อืมแต่ส่วนไอ้ตัวที่ตัดไปแล้วก็คือมันก็จะหายไปแล้วมันก็
อือฮึ ใช่ ใช่
ค่อยๆค่อยๆหายดีใช่เปล่า
ใช่ใช่ครับผม
อืม
อือฮึ